ไปแลกกันที่มุสลิมไบเกอร์นะครับจัด Family Nation นะครับอ่า
ยวอืม ค่ะ
Gethering นะครับหน้าครั้งที่หนึ่งเชื่อมภูเก็ตกรุงเทพกิจกรรมส่งเสริมอ่าศาสนาเยาวชนนะครับ โดยดรรองศาสตราเข้าไปกับร้อยตำรวจเอกดรโกมลดุมลักษ์กับประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ตนะครับประธานเปิดงานดังกล่าวนะครับน่าก็มีทางด้านก็นายโทรพลเข็มการประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตนะครับและพรรคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ารวมกันนะครับนะโดยมีผู้ที่ รักมุสลิมขับขี่รถจักรยานยนต์จะทั่วประเทศกว่าห้าร้อยคนนะครับเข้ารวมบริษัทเวท
เวท
ใคร
เวทโคสไดร
เวทโครไรนะครับไทยแลนด์จำกัดนะครับที่หมายข้าวอำเภอทะล่างจังหวัดภูเก็ตครับ
อืม อืมนะคะโดยท่านประธานเนี่ยค่ะท่านก็บอกว่าสำหรับงานมุสลิมไบเกอร์ of Thailand Family Nation Gethering ครั้งที่หนึ่งนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเกิดขึ้นจากแนวคิด Heart Faith Heart Right ค่ะซึ่งก็เป็นการรวมตัวกันของพี่น้องมุสลิมผู้ที่ว่ารักการขับขี่รถเครื่องรถจักรยานยนต์นี่แหละค่ะจากทั่วทุกภาคของประเทศไทยโดยมีวัตถุประสงค์หลักที่สำคัญก็เพื่อจะสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นนะคะระหว่างนักขับขี่มุสลิมภายใต้ความศรัทธาและก็อุดมการณ์เดียวกันเรียนรู้และขัดเกลาจริยธรรมซึ่งภายในงานค่ะจัดให้มีการบรรยายธรรมมีการเสวนาทอดบทเรียนในหัวข้อศรัทธาและเส้นทางหินทอดรหัส Heart Faith ศรัทธาอย่างแน่วแน่วิธีไบเกอร์เอ่อไบเกอร์อะไรเนี่ยไบเกอร์มุสลิมเหรอเออเนี่ยค่ะในการขับขี่ให้เป็นไปอย่างถูกต้องตามหลักศาสนาและก็รับผิดชอบสังคมส่วนรวมเพื่อจะสร้างประโยชน์สาธารณกุศลค่ะซึ่งรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งแมทค่ะก็จะนำไปให้กับกิจกรรมการศึกษาทางศาสนาของเยาวชนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็กรุงเทพมหานครและก็เพื่อจะสร้างสายสัมพันธ์ที่เข้มแข็งโดยภายในงานค่ะก็แน่นบรรยากาศที่อบอุ่นกันแบบครอบครัวค่ะให้สมาชิกและก็ผู้ร่วมงานได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเองซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากคณะกรรมการคณะทำงานรวมไปถึงการสนับสนุนจากทุกๆภาคส่วนค่ะจนทำให้เกิดงานที่เปี่ยมไปด้วยมิตรภาพที่จังหวัดภูเก็ตแห่งนี้นั่นเองแหละค่ะ
อืมครับ ครับ อืม อ่านะครับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ตนะครับ
ค่ะ